สวัสดีครับ คลิปวิดีโอนี้ก็จะมาอธิบายเรื่องของการ จัดทำ Data Policy นะครับ โดยผมมีคำว่า Template อยู่ด้วยเห็นไหมฮะ ก็คือผมได้จัดทำไฟล์ Microsoft Word นะครับที่เป็นเอกสารต้นแม่แบบหรือ Template เนี่ยนะครับ ให้เราเอาไปใช้ตั้งต้นและก็ปรับแก้ใช้งานได้ง่ายๆเนาะเป็นลักษณะคล้ายๆการเติมคำลงในช่องว่างนะครับ ก็จะเว้นมาให้ แล้วก็ Template ที่ผมทำเนี่ยจะมีความแตกต่าง จากอื่นๆทั่วไปก็คือ เรามี คำอธิบายมีตัวแดงตัวน้ำเงินเดี๋ยวจะได้เห็นนะครับ ทั้งนี้เนี่ยเพื่อจะให้เราไปใช้งานได้ง่าย และตั้งต้นได้รวดเร็วนะครับ Data Policy เนี่ยเป็นสิ่งที่ต้อง ควรจะต้องนะครับจัดทำนะครับ เพราะว่ามันจะจำเพาะกับข้อมูลแต่ละชุด นะครับคือข้อมูลชุด A ชุด B ถ้าเป็นข้อมูลคนละเรื่องกันเนี่ยมันก็จะมีธรรมชาติหลาย ๆ อย่างแตกต่างกัน ตัวอย่างเช่นการวิธีการจัดทำวิธีการตรวจสอบคุณภาพ หรือการลบทำลายนะครับ ย่อมมีระยะเวลาที่แตกต่างวิธีการที่แตกต่างนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็เลยจำเป็นควรจะต้องมี Data Policy นะครับหรือว่านโยบายและแนวปฏิบัติ กับชุดข้อมูลที่มันจำเพาะแต่ละชุดเข้าไปนะครับไอ้ส่วนตรงนี้เนี่ยเป็นส่วนหนึ่งของ Data Governance นะครับในการทำ Data Governance เนาะ Data Governance เนี่ยเดิมก็จะทำแบบภาพรวมถูกไหมครับ แล้วก็ยังไม่ได้มีการลงรายละเอียด แต่ถ้าเป็น Data Policy หรือ Guideline เนี่ยมันก็จะเจาะลงไปในแต่ละชุดข้อมูลนะครับ ถ้าเกิดว่าพร้อมแล้วเนี่ยเราก็ลองมาดูเลยนะครับ บนจอเนี่ยเราก็จะเห็นว่านี่เป็นตัวอย่างนะ Microsoft Word ก็เอกสารที่เผยแพร่ได้ไม่มีข้อสงวนลิขสิทธิ์ใดๆนะครับ นโยบายแนวปฏิบัติเนาะสำหรับชุดข้อมูลท่านเติมชื่อของท่านนะครับ ภายใต้กรอบนโยบายนะครับ ก็ผมมีโน้ตไว้ว่าสีแดง ถ้าตัวอักษรสีแดงคือแนะนำให้ท่านไปปรับ ให้เข้ากับความต้องการเนาะนะครับ ควรจะต้องปรับเราทำมาให้ดูเป็นตัวอย่างนะครับ ตัวสีดำเนี่ยนะครับ ปรับเปลี่ยนได้ถ้าจำเป็นหรือเหมาะสมนะครับเป็น template ที่ควร follow นะครับ แต่แก้ได้นะครับ สีน้ำเงินเป็นตัวคำอธิบาย ที่เสริมเข้ามาเพื่อประกอบความเข้าใจ ซึ่งควรลบออกนะครับควรลบออกเมื่อท่านนำไปใช้งานจริงแล้วนะครับ ก็นะครับ มันจะมีหลายเป็นหัวข้อหัวข้อนะครับ ที่ผมดำเนินการไว้ให้นะครับ ความเป็นมานะฮะก็จะเห็นว่าเนี่ยก่อนเลยเราก็เอ่ยชื่อกรม หรือหน่วยงานเนาะนะฮะหรือกองนะถ้าเป็นเอกชนก็เป็นบริษัท อะไรก็ว่าไปจัดทำข้อมูลอะไร นะครับในนี้ผมก็มีชื่อสมมุติตัวอย่างมาให้เป็นเขตความเหมาะสมของที่ดินสำหรับการปลูกพืชเศรษฐกิจ คือเราเอาตัวอย่างที่มันจำเพาะเจาะจงมาเพื่อท่านจะได้เห็นภาพนะครับว่ามันใช้ยังไงทำยังไงเนาะไอ้เรื่องของ Data Policy และ Guideline นะครับก็วัตถุประสงค์หลักคืออะไรในชุดข้อมูลนี้นะก็ระบุวัตถุประสงค์นะครับ ในนี้ก็เขียนตัวอย่างมาให้นะ เช่นนะครับ เพื่อให้เกิดการปลูกพืชอย่างเหมาะสมกับสถานที่ดินแต่ละแห่งเนาะเนี่ยอันนี้ท่านเขียนลงไปเลยนะครับ เป็นจุดประสงค์ของ Data ของชุดข้อมูลที่เราจัดทำเนาะนะครับ ท่านจะใส่ข้อความเพิ่มเติมเพื่อให้ความเกิดความเข้าใจชัดเจนได้นะครับเนี่ย2ย่อหน้านะครับก็ไม่ได้บังคับว่าจะต้องมีกี่ย่อหน้านะครับแต่ว่าให้มันชัดเจนนะครับให้เขาเคลียร์ว่า Data นี่เกี่ยวกับอะไรเป็นเกริ่นนำ นะอย่างเช่นอย่างนี้เขาก็พยายามบอกนะมาตราส่วนเนาะนะครับแล้วก็มุ่งกลุ่มเป้าหมายผู้ใช้คือใครอย่างเงี้ยนะครับท่านก็ใส่เข้าไปได้นะครับ ก็เป็นการเกริ่นนำนะครับในที่นี้เขาก็มี3ย่อหน้านะครับวัตถุประสงค์เนี่ยท่านจะมีกี่ข้อก็ไม่มีข้อจำกัดใดๆนะครับนี่ผมขึ้นตั้งต้นมาเป็นตัวอย่างให้นะครับท่านก็ใส่ชื่อหน่วยงานและชื่อชุดข้อมูลเข้าไปนะครับหลักๆก็คือเพื่อให้ทำให้ระบบมันการจัดการข้อมูลมีระบบแหละนะครับ เป็นมีการบริหารจัดการ Data Management ที่ดีนะครับ ขอบเขตนะฮะขอบเขตก็ในแง่2มุมนะอันนั้นก็คืออันแรกคือคนที่ดูแลข้อมูลผู้ใช้คือผู้เกี่ยวข้องเนี่ยมันก็มีผลนะถูกไหมครับชุดข้อนโยบายหรือแนวปฏิบัตินี้นะมีผลกับผู้ใช้ผู้ดูแลข้อมูลที่ชุดนี้ นะอันที่1อันที่2เนี่ยในแง่ของขอบเขตของคือ เนื้อหา นะฮะ เนื้อหาเช่นเชิงประเภทนี่คือเนื้อหานะครับเชิงเวลาหรือเชิงพื้นที่ นะครับเช่นนะครับเขตความเหมาะสมคือชุดข้อมูลนี้นะครอบคลุม สำหรับการปลูกพืชเศรษฐกิจ13ชนิดเห็นไหมครับอ่านแล้วไม่เห็นใช่ไหมครับว่าขอบเขตคือยังไงเห็นไหมฮะ ในเนื้อหาของ Data เนี่ยเป็นพื้นที่ความเหมาะสมของดินเนาะสำหรับพืช13อย่างที่เป็นพืชเศรษฐกิจ นะครับแล้วก็มีมาตราส่วนอะไรเป็นแผนที่นะมันเป็นข้อมูลแผนที่นะครับ ในพื้นที่เกษตรกรรมนอกเขตป่าไม้เห็นไหมฮะ ตามกฎหมายนี่คือนิยามของว่าพื้นที่ของเขาเนาะของเราจะเป็นอะไรอ่ะครอบคลุมทั้งประเทศครอบคลุมจังหวัดกลุ่มจังหวัดไหนภาคไหนแล้วแต่เราอันนี้เขานิยามด้วยนี้ด้วยคำว่านอกเขตป่าไม้เห็นไหมฮะ แล้วก็ที่ดำเนินการโดยกองพัฒนาก็คือนิยามของเขานะภายใต้กองนโยบายและแผนการใช้ที่ดินอย่างเงี้ยนะครับเห็นไหมเห็นชัดเจนนิยามของคำต่างๆควรจะเป็นคำที่ประกอบเพื่อจะอธิบายให้เขาให้ผู้ใช้เนี่ยหรือผู้ปฏิบัตินะครับเข้าใจนี้ข้อมูลท่านได้ดีขึ้นเนาะคำเฉพาะของชุดข้อมูลท่านใส่นิยามเข้าไปนี่ก็เป็นตัวอย่างนะครับสีแดงนะครับก็อธิบายมานะครับก็ต้องขอขอบคุณกรมพัฒนาที่ดินอีกครั้งหนึ่งนะครับ ที่ผมยืมตัวอย่างจากท่านมาเนาะนะครับเป็นเฉพาะเรื่อง specific คือชุดข้อมูลของท่านนะครับ นี่นะครับซึ่งชุดข้อมูลความเหมาะสมเนี่ยไม่มีข้อมูลที่เป็นชั้นความลับนี้เขาเขียนเลยนะฮะเขามีจำแนกชั้นความลับเห็นไหมครับนี่คือการจำแนกตาม standard นะฮะตาม guideline ตาม framework ทั่วไปนะฮะแต่ว่าเขาบอกเลยว่าของแบบของชั้นเนี่ยของเราเนี่ยนะฮะไม่มีที่เป็นชั้นความลับจบนะฮะเห็นไหมฮะ ในนิยามนะครับก็ไล่ไปเสร็จแล้วถ้ามีเพิ่มอีกท่านก็ใส่คำเฉพาะเข้าไปของท่านนะครับ ข้างบนถ้าอันไหนไม่ใช่ของท่านท่านก็ลบทิ้งได้เนาะนะครับเมื่อกี้ผมทำเป็นตัวอย่างเนาะ เนี่ยอย่างเงี้ยนะครับ เนี่ยความต้องการแน่นอนถ้าเราทำข้อมูลของเราไม่เกี่ยวอะไรกับพืชเศรษฐกิจเราก็ไม่ต้องมีตรงนี้นะอย่าลืมลบทิ้งนะครับอย่าลืมลบทิ้งในนี้ทำเฉพาะของท่านนั้นเติมนะท่านก็เติมเข้าไปเนาะนี่เป็นคำตัวหนังสือสีน้ำเงินเห็นไหมฮะผมใส่เข้ามาเพื่อให้เกิดความเข้าใจมากดียิ่งขึ้นนะครับ การเผยแพร่และทบทวนตัว เอกสารนี้ท่านเผยแพร่ที่ไหนบ้างเนาะนะฮะตัวเอกสารนี้นะไม่ใช่ตัว Data นะไม่ใช่ตัวข้อมูลนะครับ ตัวเล่มนโยบายData Policy เนี่ยนะครับอ๋อผ่านเว็บไซต์ก็ใส่ไป นะครับผ่านอินทราเน็ตนะครับก็ว่าไปนะครับ แล้วก็จะมีการทบทวนตามความเหมาะสม ให้ระบุระยะเวลาที่ท่านคิดว่าวางแผนจะมีการทบทวนตัวนโยบายและ guideline นี้นะครับ ในแง่ถัดไปก็คือการกำหนดสิทธิ์หน้าที่ความรับผิดชอบเนาะนะครับตรงนี้เป็นตามกฎหมายในมาตรา 8 นะจะต้องเขียนให้ชัดนะครับว่าแต่ละขั้นคืออะไรนะการ create การ collect การ classify เนี่ยนะครับก็ใส่ทำเป็นตารางจะได้ดูง่ายท่านทำในรูปแบบอื่นก็ได้เนาะนะครับแต่อันนี้ผมทำให้เป็นตารางเนาะก็คือชื่อกิจกรรมนะการ create ข้อมูลเนี่ยใครเป็นคน create นะฮะกำหนดผู้รับผิดชอบที่ชัดเจน และคำว่า create เนี่ยคือยังไงเล่าให้เห็นกระบวนการนะครับเล่าให้เห็นกระบวนการเนาะเป็น data owner เนาะก็คือเป็นผู้มีกรรมสิทธิ์ในข้อมูลนะครับกำหนดสิทธิ์ให้ใครเป็นคนตัดสินใจนะครับเห็นไหมฮะนี่คือในแง่ของตอนจัดทำปุ๊บเขาเป็นคนกำหนดสิทธิ์ด้วยเห็นไหมครับก็ใส่ลงไปให้ชัดเจนเห็นไหมฮะความรับผิดชอบในการนำเข้าและการเข้าถึงเห็นไหมครับ นะก็ท่านก็เล่าไปให้ระบุชื่อผู้รับผิดชอบนะฮะในแต่ละกระบวนการเห็นไหมของการจัดทำ ข้อมูลมีคนหนึ่งนะฮะนี่ยังอยู่ภายใต้ create อยู่นะก็เป็นอีกเจ้าหน้าที่กลุ่มหนึ่งเห็นไหมครับเจ้าหน้าที่กลุ่มไหนท่านใส่บทบาทเขาคืออะไรนะครับเห็นไหมฮะหน้าที่รับผิดชอบอะไรเนาะนะครับเห็นไหมครับ หน้าที่เจ้าหน้าที่สถานีอันนี้คือส่วนภูมิภาคละนะครับอันนี้พัฒนาที่ดินจังหวัดเมื่อกี้เป็นส่วนกลางนะครับข้างบนเนาะท่านก็สามารถใส่เข้าไปได้นะครับเพราะแต่ละคนแต่ละหน่วยอาจจะมีหน้าที่ไม่เหมือนกันเนาะในส่วนการ create การสร้าง data เนาะนะครับคนนี้สร้างตั้งต้นให้ แล้วอีกทีมหนึ่งมีหน้าที่ feed ข้อมูลเพิ่มเติมในคอลัมน์ไหน field ไหน หรือมีหน้าที่จะทำอะไรนะครับ อันนี้ก็เมื่อเก็บรวบรวมจัดเก็บนะครับ ก็ใครทำล่ะนะฮะสร้างแล้วใครมีหน้าที่รับผิดชอบเก็บรวบรวมจัดเก็บ เก็บที่ไหนอย่างไรเห็นไหมฮะในฮาร์ดดิสก์หรือในเซิร์ฟเวอร์หรือยังไง นะครับมี backup ด้วยไหมที่ไหนนะครับอย่างไรนะวิธีนะครับ ก็คำอธิบายสีน้ำเงินย้ำอีกทีเป็นส่วนแถมที่ให้ท่านเข้าใจมากยิ่งขึ้นนะครับ ก็ลบทิ้งได้นะครับ สีแดงคือสิ่งที่ควรต้องแก้นะครับ เป็นตัวอย่างให้ท่านดูและท่านไปปรับให้ตรงกับ ความเป็นจริงของท่านของชุดข้อมูลท่านเนาะนะครับ เห็นไหมครับการลดทอนเนาะนะฮะคือข้อมูล 1 ชุดเนี่ยนะครับนี่มีคำอธิบายว่าข้อมูล1นี่คือ classify เนาะข้อมูล 1 ชุดเนี่ยที่ทำเป็นข้อมูลดิบมาอาจจะเป็นความลับมากก็ได้ แต่ถ้ามีการ process มีการประมวลผล แล้วก็มีการตัดลดทอนปิดหรือลบบางพื้นที่ออกไปที่มันอ่อนไหว ก็จะทำให้ข้อมูลใหม่ที่เกิดจากการประมวลผลนั้นเนี่ยนะครับสามารถเอาไป เผยแพร่นะครับหรือใช้งานได้กว้างขวางมากยิ่งขึ้นเนาะนั้น ข้อมูลไม่จำเป็นจะต้องอยู่ในรูปแบบที่เป็นข้อมูลดิบที่เราทำมาตั้งแต่ต้นตอนแรกเสมอไปเนาะนะครับสามารถมีหลายชุดได้นะครับที่จะเพื่อจะให้การใช้ประโยชน์เนี่ยเกิดขึ้นสูง แล้วก็ไม่สูญเสีย อะไรอ่ะการเป็นความลับการรบกวนคนอื่นนะครับ privacy อย่างนี้เป็นต้นนะครับประมวลผลนะครับมีใครที่ประมวลผลบ้างนะในที่นี้มี2กลุ่มนะครับและแต่ละคนประมวลผลอะไรยังไงขอบเขตของเขาท่านก็เขียนจำแนกเอาไว้นะครับการปกปิดนะคะหรือการเปิดเผยใครมีหน้าที่ดูแลเรื่องนี้ใส่เข้าไปเห็นไหมครับแล้วก็ภายในหน่วยงานนะคะดูแลอย่างไรนะครับใช้งานเปิดเผยภายในหน่วยงานนะครับ กองหน่วยที่เปิดเผยให้กับหน่วยงานอื่นนะครับเป็นยังไงนะครับแล้วก็ในที่เป็น Open Data เลยเนี่ยใครรับผิดชอบทางช่องทางไหนเปิดยังไงนะครับเห็นไหมครับก็จะเขียนให้ชัดเจนนะครับ ก็จะ ผู้ปฏิบัติก็จะทำงานได้ง่ายนะครับการตรวจสอบนะฮะความถูกต้องนะฮะใครตรวจสอบ เข้าใจไหมฮะคือตอนที่ทำเนี่ยผู้ทำก็ตรวจสอบไปขณะทำงานอยู่แล้ว แต่ว่าเมื่อทำเสร็จก็อาจจะมีอีกทีมหนึ่งนะครับซึ่งควรจะมีนะที่ทำหน้าที่รับดูแลตรวจสอบอีกครั้งหนึ่งก็กำหนดไปนะครับตรวจอะไรก็ว่าไปนะครับเดี๋ยวท่านจะต้องมานิยามเรื่องการตรวจตรงนี้ว่าในรายละเอียดวิธีคืออย่างไรสำหรับชุดข้อมูลนี้นะสำหรับชุดข้อมูลจำเพาะตรงนี้เพราะนี่เป็นคือ Data Policy และ Guideline นะครับ มันจะต้องเจาะจำเพาะเป็นชุดๆไปนะครับ การทำลายลบทำลายนะท่านทำยังไงเนาะนะครับแล้วก็การเลือกนี้ผมก็อธิบายเพิ่มให้อีกนะครับเพื่อที่จะให้ชัดเจนมันไม่จำเป็นต้องลบทำลายเสมอไปก็ได้เช่นข้อมูลบางอย่างเนี่ยมันต้องเก็บเอาไว้เพื่อ เช่นการป้องกันและปราบปรามการฟอกเงินงานจดหมายเหตุนะครับการจัดเก็บข้อมูลเชิงประวัติศาสตร์เนี่ยเราไม่ลบนะฮะอันนี้ก็ไม่จำเป็นนะครับถ้ามีเหตุจำเป็นมีข้อกฎหมาย มีประโยชน์สาธารณะนะครับท่านก็จัดเก็บต่อไปได้ไม่จำเป็นจะต้องลบทิ้งเสมอไปเนาะนะครับ แล้วก็เมื่อต้นทางเห็นไหมครับลบแล้วเนี่ยควรจะแจ้งให้ปลายทางที่เขาเคยเอาข้อมูลเอา Data จากเราไปเนี่ยรับทราบด้วยนะครับว่าต้นทางลบแล้วนะปลายทางหากหมดความจำเป็นใช้งานก็ควรจะลบทิ้งด้วยซึ่งโดยหลักเขาควรจะลบเอง ควรจะทราบและลบเองอยู่แล้วนะแต่ว่าเราก็สามารถควรหรือควรที่จะแจ้งเขาทราบไปด้วยนะครับ ข้อถัดไป การเข้าถึงและใช้ประโยชน์นะครับก็จะมีหลายแบบหลายรูปแบบนะครับท่านสามารถใส่ลงกำหนดลงไปได้นะระดับที่1ใช้แค่ภายในนะครับเข้าถึงอะไรได้บ้างเห็นไหมฮะเนื้อหาข้อมูลบางส่วนลดทอนรายละเอียดลงไปเนาะนะฮะนี่คือภายในทุกคนในกรมในหน่วยงานเข้าถึงได้หมดใครอยู่ในกรมเข้าถึงได้หมดแต่ว่าเขาลดทอนรายละเอียดเพื่อจะเพราะเหตุผลว่าให้ทุกคนเข้าถึง ในหน่วยงานนะ เสร็จแล้วเขาบอกแบบรายละเอียดสูงสุดคือไม่ลดทอนเห็นไหมครับ อันนี้คือยังในหน่วยงานอยู่ แต่ว่าเฉพาะคนที่มีภารกิจเฉพาะ นะครับเขาจะถึงข้อมูลขั้นละเอียดได้นะครับอย่างนี้เป็นต้นเห็นไหมครับ แบบติดข้อจำกัดเห็นไหมฮะติดข้อจำกัดก็คือหมายความว่า เมื่อมันมีความละเอียดสูงสุด จึงมีข้อจำกัดจำกัดอะไรจำกัดการเข้าถึงเห็นไหมครับ แบบไม่ติดข้อจำกัดนะครับ ก็คือไม่จำกัดการเข้าถึงเนาะก็คือเปิดกว้างเพราะฉะนั้นทุกคนมีสิทธิ์เข้าถึงนะครับ ถ้าจะต้องการก็เขาบอกว่าต้องทำหนังสือมานะครับ ขอความอนุเคราะห์กรณีทำความร่วมมือหรือบันทึกข้อมูลข้อตกลงไว้ล่วงหน้าแล้วเนี่ยนะครับ ระหว่างหน่วยงานไว้แล้วเนี่ยก็ให้ใช้งานเผยแพร่ได้เลยอย่างเงี้ยนะครับเพื่อเขียน declare ไว้เห็นไหมครับ เราจะพูดบ่อยก็จะรู้ว่าสำหรับข้อมูลชุด A ชุด B C อย่างเงี้ยจะทำยังไงนะครับ หรือถ้าท่านจะมี policy กลางที่ครอบทุกอันและใช้ร่วมกันหมดก็ได้นะ ไม่จำเป็นจะต้องทำจำเพาะเสมอไป คือถ้าแต่ละชุดมันเหมือนกันนะครับ ท่านก็ทำอันเดียวรวมแล้วอ้างไปก็ได้อ้างไปใช้เนาะนะครับ แต่ถ้ามันมีบางส่วนที่จำเพาะแต่ละชุดเนี่ยท่านก็ ทำแยกไฟล์แยก Data Policy นะคะ1ไฟล์หรือ 1 Data Policy ต่อ 1 ชุดข้อมูล นะครับ ได้หลายท่าหลายวิธีนะครับ ไม่ได้มีข้อบังคับว่าต้องแบบนั้นหรือแบบนี้นะครับ กระบวนการตรวจสอบคุณภาพเนี่ยเมื่อกี้ที่ผมเกริ่นไว้ถูกไหมครับมันก็ต้องมาเล่าว่าตรวจอะไรบ้างเนาะนะครับ นี่คือทฤษฎีที่ผมใส่ไว้ให้นะว่าควรจะพิจารณาประเด็นปัจจัยไหนบ้างท่านจะได้ไม่หลุดนะครับ ตั้งต้นไว้ให้นะครับเช่น spatial accuracy คือความแม่นยำนะครับ เชิงตำแหน่ง นะครับ topological accuracy นี่พวกศัพท์เทคนิค กรณีเป็นข้อมูลแผนที่นะครับ ความถูกต้องในการแปลตีความนะฮะความถูกต้องจำเจตนารมณ์เช่นบ่อน้ำถ้าเป็นข้อมูลบ่อน้ำบาดาลก็ควรจะจัดเก็บบ่อน้ำที่เราสนใจให้ครบถ้วนนะครับ นี่คือ การตรวจสอบต่างๆนะครับ เอมีหลุดไปไหมนะครับ ดินเค็มครบพื้นที่ไหม อย่างนี้เป็นต้นนะครับ รายละเอียดของ attribute อย่างเงี้ยต้องสอดคล้องกับคำอธิบายข้อมูลและพจนานุกรมนะครับ แปลว่าอะไรนะฮะความหมายก็คือ เช่นนะครับใน field เราบอกว่า คำอธิบายข้อมูลเนาะนะครับ ถ้าอธิบายโทษทีนะครับอธิบายของเขตข้อมูลคือ field ไหนนะครับ field ชื่อจังหวัด เราใส่ว่าเป็นกระบี่เราเจตนาให้เป็นชื่อจังหวัดเต็มใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นข้อมูลที่บันทึกลงมาก็ควรจะเป็นชื่อจังหวัดเต็มไม่ควรเป็นชื่อย่อ อย่างนี้เป็นต้น นะครับ เช่น รหัสจังหวัด เก็บข้อมูลจังหวัดตามมาตรฐานกรมการปกครองนี่คือเจตนาไหมครับ ชื่อจังหวัดนะครับต้องการให้เก็บที่ในพจนานุกรมนะชื่อจังหวัดภาษาไทยนะครับอย่าใส่ภาษาอังกฤษมานะครับ แล้วก็ แต่ถ้ามีระบุว่ากรุงเทพอย่างนี้แสดงว่าผิดถูกไหมฮะแม้จะเป็นชื่อที่ถูกต้องแต่เขาไม่ต้องการเขาต้องการชื่อเต็ม นะฮะนิยามที่เขียนอยู่ในพจนานุกรมบอกว่าให้เป็นชื่อจังหวัดชื่อเต็มภาษาไทย เห็นไหมฮะชื่อย่อจึงไม่ถูกต้องไม่ตรงนะเพราะฉะนั้นในที่นี้ข้อมูลจึงไม่ถูกต้องนะครับจำนวนประชากรความหมายคือจำนวนประชากรหน่วยเป็นคน นะฮะเขียนให้ชัดใน Data Dict เพราะฉะนั้นนี่คือตัวอย่างข้อมูลนะตารางนี้นะครับ ก็เห็นไหมฮะรหัสจังหวัด 2 หลักตามมาตรฐานกรมการปกครอง นะครับ แล้วก็กรุงเทพอันนี้ผิดเห็นไหมฮะเคสนี้นะครับต้องเป็นกรุงเทพมหานคร เห็นไหมฮะเนี่ยคือตัวอย่างนะครับที่ว่าข้อมูลมันไม่ถูกต้องนะครับ ต้องมีการตรวจสอบนะครับ แล้วก็ปรับปรุงแก้ไขเสียนะครับ การตรวจสอบหลังจัดทำเมื่อกี้ในระหว่างจัดทำก็ตรวจไปนะครับ หลังจัดทำเขาก็มีควรจะครอบคลุมในประเด็นต่างๆ เหล่านี้นะครับ accuracy completeness นะครับ consistency timeliness relevancy คือความสอดคล้อง ตามความต้องการของผู้ใช้นะ เดี๋ยวจะมีรายละเอียดข้างล่างนะครับ ว่าทำยังไงบ้าง เพราะเรากำลังจำเพาะชุดข้อมูลนึกออกไหมฮะ แต่ละชุดอาจจะมีวิธีไม่เหมือนกัน แต่มีประเด็นหัวข้อตามนี้นะครับ เห็นไหมฮะ รายละเอียดของคำอธิบายนี้ก็พูดไปแล้ว นี่ซ้ำกับเมื่อข้างบน แต่ว่าเวลาหลังจัดทำก็อาจจะต้องตรวจสอบซ้ำอีกทีหนึ่ง นะครับ โดยใครรับผิดชอบก็ว่าไปนะครับ ก็พอจะเข้าใจนะครับทำการประเมินคุณภาพนี่ที่เล่านะครับ accuracy completeness consistency นะครับ วิธีการของ Data ชุดนี้นะครับทำอย่างไรนะครับ ความ accuracy ตั้งกรรมการเพื่อตรวจสอบข้อมูลนะครับ เพื่อทำรายงานแล้วทำงานแจ้งเจ้าของข้อมูลทราบในนี้คือ data owner นะครับ นะฮะมีการสุ่มตรวจเห็นไหมรูปแบบเกณฑ์สุ่มแล้วเรามีเกณฑ์อย่างไรให้เลือก 20 นะครับ จะต้องถูกต้องนะครับ 20 อย่างเงี้ยนะครับ ก็คือเขียนเกณฑ์นะครับว่าจะพิจารณาอย่างไงนะครับ วิธีรูปแบบ นะฮะตรงคอลัมน์กลางแล้วก็เกณฑ์นะครับ เกณฑ์ในส่วนนี้นี่ผมก็ใส่ตัวน้ำเงินมาให้นะเนี่ยสุ่มจุดตรวจค่าความถูกต้อง ทางพิกัดตำแหน่งอย่างเงี้ยนะครับ ก็ความ completeness นะความครบถ้วนสมบูรณ์นะครับ ก็ ตรวจยังไงล่ะว่าครบถ้วนสมบูรณ์ก็รูปแบบการประเมินและเกณฑ์นะครับ เหมือนกันนะแบบนี้ท่านก็จะชัดเจนนะครับ แล้วก็ปฏิบัติได้ง่ายนะครับ ในส่วนของ completeness ก็ถ้าคิดไม่ออกว่าจะเดินตามเฟรมไหนนะครับ ก็แนะนำเอาไว้ให้ว่ามี 3 มิติ คือเชิงเนื้อหาเชิงเวลาและเชิงพื้นที่นะครับ ประเภทข้อมูลนะเนื้อหานะครับ ครบถ้วนไหมนะครับ เชิงเวลานะครับ แล้วก็เชิงพื้นที่ เราบอกว่าเราจะทำข้อมูลของ 3 ปี หรือของเวลานี้ถึงเวลานี้มีครบถ้วนไหมนะครับเชิงพื้นที่คือครอบคลุมจังหวัดไหนแล้วมีครบไหมนะฮะครอบคลุมพื้นที่ไหนมีครบไหมอย่างนี้นะครับ consistency นะครับก็คือความสอดคล้องต้องกันเนาะนะครับ อันนี้ก็ เขาบอกเขามี S2M คือเป็นชนิดดินย่อยนะ S2M กับ MS เนี่ยเป็นย่อยของ S2 นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้ข้อมูลที่มีการเขาเรียกว่าทำให้มันไม่ติดข้อจำกัดนะครับ ก็คือ simplify จาก S2M หรือ S2MS ให้เป็น S2 เฉยๆเนี่ย simplify ขึ้นมา มันต้องสอดคล้องกันนะ เพราะถ้าตัวละเอียดเป็น S2M ตัวหยาบก็ต้องเป็น S2 อย่างเงี้ยนะครับ ไม่ใช่เป็น S1 อันนี้คือลักษณะของความ consistency ตัวอย่างนะครับ ว่าเขาซีเรียสเรื่องนี้นะครับ ในที่นี้ของชุดข้อมูลนี้นะครับ ก็มีคำอธิบายไว้นะ ว่าติดข้อจำกัดหมายถึงอะไร ไม่ติดหมายถึงอะไรเนาะนะครับ ความต้องการนะยังมีความหมายอีกได้อีกนะซึ่งผมก็ list ไว้ให้เนาะซึ่งท่านนำไปใช้เป็นตัวตั้งต้นในการพิจารณาและจัดทำนะครับตัว Data Policy ได้นะครับก็ไกด์ไว้ให้นะครับ เพิ่มนะครับ ความเป็น timeliness คือเป็นปัจจุบันทันการนะนะครับตามเวลานะคำว่าเป็นปัจจุบัน timeliness หรืออัปเดตเนี่ยไม่ได้แปลว่าต้องอัปเดตตามความเป็นจริงณวันนี้แต่เป็นการอัปเดตตามความคาดหมายตามเจตนารมณ์นะครับเช่นข้อมูลบอกว่าเป็นของปี 65 งั้นสถานะการเก็บข้อมูลมาข้อมูลเนื้อความเป็นข้อเท็จจริงควรจะต้องเป็นของปี 65 จริง นะครับที่ไม่ล้าสมัยไปเป็น 64 นะครับอย่างเงี้ยหรือเป็น 66 อย่างเงี้ยนะครับ ก็อธิบายเอาไว้นะครับว่าวิธีการนะครับคืออย่างไรนะครับ เนี่ยแล้วถ้าพบว่ามีข้อมูลใหม่ให้ทำยังไงอย่างเงี้ยระหว่างดำเนินการปรับปรุงมีข้อมูลเติมเข้ามาให้ทำยังไงเนี่ยวิธีแก้หรือวิธีดำเนินการท่านต้องเขียนลงมาให้ชัดมันก็จะเป็นนโยบายข้อมูลที่มีความเหมาะสมปฏิบัติชัดเจนได้นะครับข้อมูลตรงตามความต้องการไหมเขาใช้วิธียังไงที่จะดูนะครับก็วิธีการคือทำแบบสำรวจนะครับเกณฑ์ก็คือ ต้องตอบนะฮะ มีผู้นำข้อมูลไปใช้แล้วไม่ได้มีการมาขอคำอธิบายเพิ่มเติมคือไม่ได้สอบถามซักถามมาเขาแอสซูมว่า หรือเชื่อว่าไม่มีปัญหานะครับผู้ใช้เข้าใจนะครับแล้วก็ผลสำรวจความพึงพอใจนั่นท่านนี่ท่านก็เป็นกำหนดเกณฑ์แล้วกันว่าต้องพึงพอใจอย่างน้อยเท่าไหร่ นะครับ จึงจะ ถือว่าผ่านเนี่ยนะครับ อย่างน้อยเท่าไหร่ก็ได้นะอย่างน้อยนะครับจุดจุดจุดนะครับเงี้ยนะฮะโทษที นะครับ ผลสอบ availability ก็คือการมีอยู่ให้พร้อมใช้นะครับก็คือตรวจสอบจากสถิติการให้บริการเผยแพร่นะครับ เราพบว่า ส่วนใหญ่ใช้คนเข้ามาใช้100ครั้งเนี่ยมันใช้ได้กี่ครั้งนะครับหรือใช้ไม่ได้กี่ครั้งเนี่ยดาวไทม์ไม่เกิน 1% นี่คือเกณฑ์เขา นะครับอย่างนี้เป็นต้นนะครับเนี่ยนะฮะก็ใส่ตัวสีน้ำเงินไว้ให้เพิ่มนะครับกฎหมาย ที่เกี่ยวข้องนะครับก็มีผมแบ่งไว้ให้2ส่วนก็คือทั่วไปกับที่จำเพาะกับชุดข้อมูลโดยตรงนะครับทั่วไปก็ท่านก็ list มานี่ผม list ให้ดูเป็นตัวอย่างนะครับท่านก็ปรับได้นะครับเติมได้ลบได้นะครับ ความเหมาะสมที่ดินเนี่ยกับชุดข้อมูลนี้เลยนะก็เห็นไหมฮะพระราชบัญญัติพัฒนาที่ดินเห็นไหมครับมาตรา9วงเล็บ2เห็นไหมฮะเรื่องนี้มันจำเพาะมีผลหรือครอบคลุมหรือควบคุม นะฮะตัวชุดข้อมูลนี้นะครับ นี่เขาอ้างถึงรัฐธรรมนูญเลยนะครับท่านก็ไม่จำเป็นต้องอ้างเสมอไปนะครับผมใส่ให้ดูเป็นตัวอย่างนะครับมาตรา72นะ ทำเนี่ยทรัพยากรน้ำนะครับเห็นไหม ดินพลังงานนะครับ เพื่อวางแผนใช้ที่ดินของประเทศเหมาะสมนะนี่อยู่ในรัฐธรรมนูญเลยนะเขาไปพบไปตรวจไปเจอจึงนำมาใส่ไว้ควรอ้างให้ชัดอย่าอ้างแต่ชื่อกฎหมายเฉยๆ นะฮะเพราะอันนี้มันจำเพาะชุดข้อมูลของท่านแล้วถูกไหมครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันควรจะเจาะลงไปที่มาตรฐานมาตรานะครับที่จำเพาะเกี่ยวกับเรื่องนั้นโอเคไหมครับสุดท้ายแล้วก็จึงเป็น disclaimer นะครับก็คือตรงนี้มันโดดขึ้นมาเนาะนะฮะ ก็ disclaimer ก็คือเนี่ยผมก็จัดทำไว้นะครับ แล้วก็เผยแพร่เป็นสาธารณประโยชน์นะครับ ไม่สงวนลิขสิทธิ์นะครับ ผู้สนใจนำไปใช้ปรับปรุงแก้ไขทำซ้ำได้นะครับ และก็ขอขอบคุณอีกครั้งหนึ่งกับสำหรับกรมพัฒนาที่ดินนะครับ ที่ ผมก็ไปเอาข้อมูลเนี่ยของท่านมาเนี่ยนะครับเพื่อมาจัดทำเป็น Template ฉบับนี้นะครับ เพื่อให้มันมีความชัดเจนในแง่ของการยกตัวอย่างนะจะได้เป็นประโยชน์กับสาธารณประโยชน์ได้นะครับ ก็สุดท้ายนี้หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์นะครับสำหรับทุกท่านที่จะไปทำธรรมาภิบาลข้อมูลเนาะในระดับที่ลงลึก ระดับ practical มากขึ้นนะครับ ที่เจาะรายชุดข้อมูลนะครับ ไม่ใช่แค่นโยบายใหญ่ ๆ กว้างๆอีกนะครับ ก็จะทำให้ implement ในระดับชุดข้อมูลได้นะครับ มีความจำเพาะ unique ก็ขอขอบคุณมากที่ติดตามครับ เราพบกันใหม่ สวัสดีครับ